สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำบริษัท ซี แอนด์ Arrow Logistics จำกัดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทในการส่งออกและนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศ แน่นอนครับ ระบบโลจิสติกถือว่ามีบทบาทสำคัญในการขนส่งของเมืองไทยของเรา สามารถสร้างรายได้มหาศาลให้กับระบบเศรษฐกิจของเมืองไทย และบริษัท ซี แอนด์ Arrow Logistics จำกัดของเรานะครับอดีตจนถึงปัจจุบันตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี ที่ลูกค้าให้ความเชื่อมั่น และความไว้วางใจในการบริการของเรา หลายฝ่ายหลายองค์กรนะครับอาจจะถามเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าบริษัท ซี แอนด์ Arrow Logistics จำกัดนั้นมีการบริการในด้านใดบ้าง ซึ่งเราจะทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของการส่งออกและนำเข้าสินค้าระหว่างประเทศที่มีการบริการอันหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการจองระวางเรือ การบรรจุสินค้า ระบบการขนส่ง รวมไปถึงการจัดการเอกสาร นำเข้าและส่งออกแบบเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ และนอกจากนี้นะครับ บริษัทของเรายังเป็นการบริการแบบครบวงจร ที่มีการขนส่งอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางด้านเรือ การขนส่งทางด้านเครื่องบิน การขนส่งทางด้านรถไฟ และการขนส่งทางด้านรถบรรทุก ซึ่งลูกค้านั้นสามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมของสินค้าที่จะจัดส่งนั่นเองนะครับ และนอกเหนือจากการบริการนี้ครับ บริษัท ซี แอนด์ Arrow Logistics จำกัดของเรายังมีการบริการอื่นๆที่ให้ความไว้วางใจตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี นั่นก็คือเรื่องของการจัดแพ็คสินค้า และการหาแรงงานบรรจุสินค้านั่นเองครับ บริษัทของเราครับ นอกเหนือจากจะมีการบริการจัดส่งสินค้าระหว่างประเทศแล้ว ยังให้คำปรึกษาในด้านธุรกิจรวมไปถึงโลจิสติก ระบบการขนส่งอีกด้วย หากใครสนใจนะครับ สามารถโทรสอบถามกันได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หก ห้า หก ศูนย์ แปด หรือสามารถติดตามรายละเอียดกันได้ในเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี แอโร่ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซี แอโร่ ครับ